อสม.ที่สมัครเป็นสมาชิกฌกส.อสม.ครั้งแรกหรือว่าเข้าใหม่นะคะ จะถูกหักเงินตอนไหน และจะถูกหักย้อนหลังหรือเปล่า สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ แล้วก็มารับข่าวสารดีๆจากป้าปอนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาบอกสมาชิกนะคะ มาตามคำถามนะคะ มีสมาชิกถามมาว่าป้าปอ ถ้าฉันสมัครเข้าใหม่ ฉันเป็นอสมที่สมัครเข้าใหม่ ฉันจะถูกหักย้อนหลังไหม แล้วเมื่อไหร่จะถูกหัก นี่สมัครไปตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้ว จนป่านนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยค่ะ มาฟังด้วยกันเลยนะคะป้าปอมาไขข้อข้องใจให้ค่ะ สำหรับสมาชิกฌกส.อสม.ที่สมัครใหม่นะคะ อย่างเช่น คุณสมัครเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 ใช่ไหมคะ อันนี้คือวันที่ใบสมัครของเราไปถึงสมาคมนะคะ สมาคมก็จะรับไว้ ค่ะ รับไว้เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมใช่ไหมคะ แต่ว่าสมาคมนะคะ จะประชุม วันที่ 5 พฤษภาคม ซึ่งของเราเพิ่งไปถึงแล้วเราก็ยังไม่ได้รับการตรวจสอบเอกสารเบื้องต้นก็เอาเข้าที่ประชุมไม่ทันนะคะ จะต้องเอาเข้าที่ประชุมรอบหน้าค่ะ ใบสมัครของคุณแล้วก็เอกสารของคุณถ้าส่งมาเรียบร้อยนะคะ อสม.ท่านนี้จะถูกนำเข้าที่ประชุมในต้นเดือนหน้าก็คือมิถุนายน 2564 ซึ่งมิถุนายนของเดือนนี้ประชุมตอนต้นเดือนปกติจะประชุมทุกวันที่ 5 ของเดือนค่ะ วันที่ 5 ถึงวันที่ 8 ช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าติดวันหยุดก็จะเลื่อนขึ้นนะคะ อย่างเช่นรอบมิถุนายนนี้ก็ประชุมเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2564 ซึ่งสมาชิกสมัครเมื่อ 4 พฤษภาก็จะโดนเอาเข้าที่ประชุมในรอบนี้นะคะ แล้วก็รออีก 30 วันนะคะ ถึงจะเป็นสมาชิกที่สมบูรณ์ 30 วันจะตรงกับวันไหนล่ะ ก็คือเราเข้าที่ประชุมวันที่ 4 มิถุนายนใช่ไหมคะ รอบหน้า 3 กรกฎาคม 2564 คุณก็จะกลายเป็นสมาชิกฌกส.อสม.ที่สมบูรณ์ค่ะ มีศักดิ์และสิทธิ์เหมือนคนอื่นเลยนะคะ แล้วจะถูกหักเงินเมื่อไหร่ คุณจะถูกหักเงินครั้งแรกเมื่อค่าป่วยการออกนะคะ ซึ่งค่าป่วยการก็จะออกประมาณวันที่ 15 กรกฎาคม เพราะฉะนั้นงวดแรกที่อสม.ท่านนี้จะโดนหักก็คือ 15 กรกฎาคม 2564 นะคะ จำนวนเงินเท่าไหร่ยังไม่รู้นะคะ ต้องดูก่อนว่ารอบนั้นนะคะ รอบเดือนกรกฎาคมรับรองสมาชิกที่ถึงแก่กรรมกี่คนนะคะ ก็คนละ 50 สตางค์ก็คูณไปตามนั้นนะคะ ความหมายนะคะก็คือตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคมไปคุณเป็นสมาชิกที่สมบูรณ์ แล้วถ้าหากว่าคุณถึงแก่กรรมหรือว่าเสียชีวิตในช่วงนี้ ขึ้นไปคุณส่งเงินอยู่ทุกเดือน คุณก็จะได้รับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์จากสมาคมค่ะ แต่ถ้าก่อนหน้านั้นไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ ก็คงจะเข้าใจตามนี้นะคะ แล้วมีหักย้อนหลังไหมป้าปอลืมบอกนะคะ ไม่มีหักย้อนหลังนะคะ จะหักตั้งแต่เดือนที่คุณเป็นสมาชิกเป็นต้นไปนะคะ สบายใจได้นะคะ คราวนี้เข้าใจแล้วนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่จะได้มาแจ้งเตือนกันสำหรับวันนี้ป้าปอก็ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ